เลขเด็ดเขียนมือคือแม่นมาก แอดนางฟ้า ปะทะเลขปลดหนี้ตามมาด้วยพี่ควายคนโก้ ศิษย์หลวงพ่อเนื่อง เด่นเป๊ะทุกสำนัก สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง สาม เอ ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ เรามีเลขเด็ดสำนักดังไหมท่านรับชมอย่างต่อเนื่องนะคะ ท่านไหนที่ชื่นชอบสำนักไหนก็เปิดหน้าจอรอแคปได้เลยนะคะ เราจะเริ่มจากนี้เลยนะคะ เลขเด็ดศิษย์หลวงพ่อเนื่องนะคะ เป๊ะปังเด็ดไม่แพ้สำนักไหนนะคะ งวดนี้เด่น สอง ห้า เก้า นะคะ มี สอง ศูนย์ สอง สี่ สอง แปด ห้า ศูนย์ ห้า สี่ ห้า แปด เก้า ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ห้า แปด นะคะ นี่คือเลขเด็ดศิษย์หลวงพ่อเนื่องนะคะ ตามมาด้วยเลขเด็ดแอดนางฟ้านะคะ นี่เลยนะคะ คู่โต๊ดบนล่างนะคะ เขาให้เด่น สอง สาม สี่ ห้า นะคะ มี สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า นะคะ สาม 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 สี่ สาม ห้า นะคะ สี่ สาม สี่ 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 ห้า นะคะ นี่คือเลขเด็ดแอดนางฟ้านะคะ ตามมาด้วยควายนำโชคนะคะ เขาให้มาแล้วนะคะ เด่นคือ สาม สอง นะคะ ตัวใหญ่ๆ สาม สอง นะคะ สาม ห้า สาม หก สาม เก้า นะคะ เลขเด็ดควายนำโชคนะคะ และเลขต่อมานะคะ เป็นเลขปลดหนี้นะคะ ด้านบนนะคะ สามตัวด้านบนเป็น เจ็ด หก สอง เจ็ด หก ห้า นะคะ ด้านล่างนะคะ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า นะคะ นี่คือเลขเด็ดสี่สำนักดังที่เรานำให้ท่านรับชมนะคะ จะเห็นได้ว่ามีเลขที่ตรงกันด้วยนะคะ พินิจพิเคราะห์ให้ดีนะคะ เลขใดมาไม่มาดูดีๆนะคะ ท่านบางบางท่านอาจจะนำตัวเลขที่เหมือนกันไปลุ้นก็ได้นะคะ บางท่านก็จะพิจารณาแต่ละสำนักไปนะคะ ก็แล้วแต่ความชื่นชอบของแต่ละคนนะคะ ดูแล้วก็ขอให้ได้ขอให้โดนกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ